พี่น้องลองเปิดใจรู้จักกันดีแค่ไหน คนภายนอกเนี่ยมักจะคิดว่าเอ้ยเป็นพี่น้องกันก็ต้องรู้จักกันก็ต้องสนิทกันสิวะอยู่บ้านเดียวกันกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมึงเคยรู้สึกปะเราอ่ะจะแคร์คนนอกมากกว่าแคร์คนในครอบครัวกันเองจะเกรงใจเพื่อนจะเกรงใจคนรู้จักเกรงใจข้างบ้านแต่ว่ามักจะไม่ค่อยเกรงใจกับคนในครอบครัว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเอาความจริงแล้วคือแบบแม่งแทบไม่รู้จักนิสัยใจคอที่อะไรกันเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีคู่พี่น้องคู่หนึ่งที่จะมาทดสอบนั่นคือพวกกูเองอีกแล้วนะครับ
เออ
เออเป็นพี่นัทกับน้องนอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มคำถามเลยแล้วกัน
โอเคครับคำถามข้อที่หนึ่งครับวันเดือนปีเกิดของกันและกัน
วันเดือนปีเกิดของพี่นัทก็คือ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสามห้า
<laughs> คำตอบก็คือตะแด
นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหเออ
ง ถูก ไม่มึงต้องวันอะไรด้วย
เฮ้ยตรงนั้นไม่ต้องหรอกอ่ะวันจันทร์วันจันทร์
<laughs> ไอ้เหี้ยถูกอีก
อ่ะกูอะเรื่องใส่ใจคนอื่นที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยกลายเป็นกูผิดเองทำไงเนี่ย
อ่ะพี่นัท
สิบสี่
วันอะไรมึงตายในตรงเนี้ย
<laughs> วันพฤหัสสิบสี่พฤศจิสองห้าสามเก้า
ตะแดงเอ้ยไม่ใช่ผิดไป
เหี้ย ไอ้สัส
<laughs> ผิดไปผิดไป
ตลกตลกถูกวะเนี่ย
แตงถูกถูกต้องถูกต้องนะฮะอ่าอันอันนี้มันเบสิกนะถ้าแบบว่าเรานับปีกันได้นับปีได้ห่างกันกี่ปีอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบอยู่กันมา
เออ เอ้ย ไอ้เหี้ย เออ เออ
ยี่สิบสามสิบ ปีอาจจะต้องแบบรู้วันเกิดกันบ้างแหละว่าไปเลี้ยงวันไหนอะไรยังไงนะ
เออ อืม
ง่ายไปง่ายไปอ่าไปต่อ
อืม
ข้อต่อไปครับสเปคผู้หญิงที่ชอบ
อืมสเปคผู้หญิงที่ชอบของพี่นัทก็คือหมวยแล้วก็ตัวเล็ก
ท่าดา
อ่าฮ่า
<laughs> กูมองก่อนใครเดินลงมา <laughs> ไม่ถูกต้องแล้วเออ
<laughs> เฮ้ยไม่แต่สเปคที่ชอบกับแฟนคนปัจจุบันมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้เออ
อ่าใช่ใช่
สเปคมันคืออุดมคติแต่ถ้าไม่ได้อุดมคติแต่มันมีอะไรอย่างอื่นมาแทนอาจจะนิสัยดีหรือว่าเอาใจใส่อะไรมันก็อีกเรื่องนึง
อืม เออ เออ ถ้ากูทายน่าจะเป็นมีน้ำมีนวลมีหน้าอกไหม
อ่าหมดแล้วเหรอแค่นี้อ่ะก็คือบอกว่ากูชอบคนนมใหญ่อะไรแค่นี้
เออ
แอะแอะชอบแบบว่าหน้าคมๆชอบแบบว่าตาโตๆอะไรเงี้ยเออคิ้วดกๆอะไรเงี้ยเออพูดให้มันใกล้เคียงปากไปก่อน
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ไม่ไม่แต่แต่ชอบชอบชอบคนแบบตาโตคิ้วดกอะไรอย่างงี้เออคิดว่าที่เป็นเหตุที่ทำให้ไม่รู้สเปคกันอ่ะเพราะว่าคนในครอบครัวส่วนใหญ่มักจะอายกันในการเรื่องคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ อืม อืมอืม
อืม
ส่วนใหญ่ไปคุยกับเพื่อนสนิทมากกว่า
ใช่ใช่ซึ่งถ้าคุยกับคนในครอบครัวได้มันจะดีกว่า
อืม อืม
ความสามารถพิเศษของแต่ละคนครับแบบขั้นต่ำสามอย่าง
อืม
โอเค
ตีกลองกระดิกหูได้
ไอ้เหี้ยกระดิกหูก็นับใช่ไหม
อ้าวก็ความสามารถพิเศษไงไม่ใช่ใครๆจะทำได้
โอเค โอเค
วิ่งเร็วอ่ะ
สัสวิ่งเร็วนี่คือมึงวัดจากอะไรอ่ะ
อ้าวก็ก็เคยแบบว่าเป็นนักวิ่งเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าโอเค
อ่าถูกไหม
อ่าถูกถูกถูกซึ่งอ่า
อ่านี่แต่ละอย่างที่คือตอบถูกก็คือแบบผุดจากเรื่องในอดีตทั้งนั้นเลยนะ
เอออืม
ไหนลองกระดิกหูโชว์
ได้ปะ
เออเนี่ย
กระดิกหรือเปล่าวะ
กระดิกกระดิก
อ่า
มันแม่งทำยังไงวะกระดิกหูมันต้องเก่งอะไร
มันต้องเก่งตรงหน้าผากกับตรงเนี้ยพูดไม่ถูกอ่ะขยับอ่ะ
ขยับปะวะ กูขยับ
<laughs> แต่ได้แค่ข้างซ้ายเลยนะ
ขยับไปทางหน้าแล้วเนี่ยอ่ะตามพี่นัท
ความสามารถพิเศษใช่ไหม
อืม
ครีเอทีฟไหม ด้านภาษา และคำ
อ่านั่นคือ copywriter
เออ
เอ่อ copywriter คือการแบบประดิษฐ์คำขึ้นมาให้แบบว่า
เออที่แบบเหมาะเจาะสวย
ให้มันเออให้มันเอออะไรอย่างนั้น
สมบูรณ์แบบศิลปะพวกออกแบบที่แบบเป็นภาพวาดศิลปะ
อืม
ต่างๆ อืมแต่อย่างที่สามเนี่ย <coughs> อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษป่าวะ ใส่กางเกงในตัวเดียวออกไปตรงไหนก็ได้
อ่า <laughs> เออเออเอออ่ะได้นะได้ถูกถูกถูกเออเออเชี่ยเออเออ
<laughs> ได้ปะ <laughs> ใช่ปะ ไม่ใช่ใครๆก็ทำได้นะมึงเออตัวเดียว
ใช่ใช่ทุกวันนี้กูสามารถแบบใส่กางเกงในแล้วแบบออกไปข้างนอกได้ด้วยความที่แบบเพจแม่งต้องทำอ่ะแล้วแบบ
<laughs> เออ
กูกูเป็นพวกแบบเขียนบทไปก่อนไงพอถึงหน้างานจริงแล้วแบบไอ้เชี่ยบทมันผ่านแล้วอ่ะมันก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเออเรียกได้ว่าหลายอย่างอาย
เออ เออ
แผลเป็นในร่างกายครับ
อ่ามีไหมมีใช่ไหม
อ่า มี
อืม มีแผลเป็นที่ขาอ่ะ เพราะว่ามอไซค์ล้ม
แป
เออ
ด
รู้แค่ว่ามอไซค์ล้มไง
เออมอไซค์ล้มแต่ไม่ได้เป็นแผลเป็นมีแผลเป็นที่ไหล่และที่ศอก
อ๋ออ่ะอันนี้
ตรงนี้เกิดจากการปั่นจักรยานเสือภูเขา
อ๋อ
ตอนประมาณแปดถึงสิบขวบจำเลนนั้นนะประมาณนั้น
เออ
ก็คือ
ถ้าใครเคยดูคลิปการจากไปของคนในครอบครัวก็จะเห็นว่าพ่อกูอ่ะบ้าจักรยานมากแล้วก็แบบว่าสืบทอดมาให้ลูกๆเนี่ยให้ไปขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออ เออ
อ่ะตาพี่นัท
ฮึม ซอกไข่อะ
ซอกไก่มีแผลเป็นนะน่าจะมีแค่กากเกลื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า
<laughs>
แอดแอดนะฮะแผลเป็นมีอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่
ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเงาขึ้นมาอย่างงี้เลยไอ้เหี้ยตรงนี้คือโดนอะไรอะ
อ่าเคยเห็นปะ
แต่จำไม่ได้
ความพีคคืออะไรรู้ปะ
เออ
ที่ปั่นจักรยานเสือภูเขาเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ดูพ่อกูเลยเออพ่อนี่ทำให้ลูกแบบมีแผลเป็นทั้งคู่เลยนะ
จริงไหมเนี่ย หรอ หรอ
คือต้องอธิบายก่อนว่าจักรยานเสือภูเขาอ่ะบันไดเหยียบมันจะไม่เหมือนจักรยานแม่บ้านที่เป็นพลาสติกจักรยานเสือภูเขามันจะมีแหลมแหลมเงี้ยงๆอะไรเยอะๆเพื่อที่จะได้เอา
เออ เออ เพื่อให้รองเท้า
รองเท้าเนี่ยแม่งจะมีรูเสียบกรึกงี้เพื่อให้แบบว่าตอนปั่นเนี่ยแม่งไม่มีการเท้าหลุดออกจากการปั่นก็คือแบบจะทำให้อะไรวะทำให้ปั่นได้ดีอ่ะ
เออ ไม่ใช่มันมีสองอย่างหนึ่งคือแรงกดสองคือแรงดึงต้องดึงและกดเป็นเวลาพร้อมๆกันจะได้ค
อ่า อ่า
วามเร็วที่เร็วกว่าปั่นแล้วเท้าหลุดออกจากบันได
อ่าซึ่งของพี่เนี่ยขาออกไม่ทันแล้วก็เลยล้มใช่ไหมส่วนของน็อตเนี่ยด้วยความที่แม่งมีแง่งๆอะไรเนี้ยปั่นแถวหน้าบ้านเนี่ยล้ม <laughs> จักรยาน
ก็คือไม่ได้ใส่รองเท้าโดยเฉพาะออกมาด้วย
ใช่ใส่รองเท้าแตะเนี่ยมันมันมันก็เลยมันก็เลยไม่มีอะไรหุ้มไงแล้วก็แบบขูด
เฮีย อ๋อ
แล้วก็แบบเป็นรูเบลเลอร์เลยเออ
เออ
แล้วก็ไปเย็บสามเข็ม
น้ำหนักส่วนสูงครับ
น้ำหนักส่วนสูงพี่นัทนะร้อยเจ็ดสิบแปดเออ
เหมือนไม่เคยรู้เลย
เคยรู้เคยรู้เออแล้วก็
โอเค อ่า อ่า
น้ำหนักอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้น้ำหนักกันมานานน่าจะ หกสิบห้า
อ่า อันนั้น
อ่าฮะ
ถูกตรงส่วนสูง
อ่าน้ำหนัก
ร้อยร้อยเจ็ดแปดน้ำหนักเนี่ยตอนเนี้ยกูอ้วนขึ้นเยอะเลยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเป๊ะ
ใช่บางทีแล้วก็อยู่ที่ว่ากินข้าวไม่กินข้าวเจ็ดสองเจ็ดสิบประมาณเนี้ย
อ่า เออ อ่ะตามพี่นัท
อ่า ส่วนสูง ร้อยหกสิบห้าน้ำหนัก หกสิบ
คำตอบนะครับ
ผิดอยู่แล้วแหละ
แอดแอดส่วนสูงเนี่ยเหมือนวัดล่าสุดร้อยหกสิบเจ็ดนะเออใช่ใช่
อ๋อเหรอ สูงขึ้นกว่าตอนที่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้มันโผล่มาไหนสองเซน
อ๋อ
คือเป็นคนที่หยุดโตตั้งแต่แบบ
เออแล้วกูรู้ตอนนั้นว่ามึงร้อยหกห้า
มสามอ่ะ เออใช่ใช่
เออ
ก็คือเคยเคยร้อยหกห้าตอนนี้สูงมานิดนึงไม่รู้แบบแอบโกง อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ
ผม
เออหรือเปล่า
เรื่องที่ไม่มั่นใจครับ
เรื่องที่พี่นัทไม่มั่นใจก็คือ อ่ะลงพุงแล้วกันอ่ะลงพุงชัวร์
อ่ะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ๆอ่ะ <laughs> โอเค
คือตั้งแต่เด็กต้องบอกก่อนว่าไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าเป็นนักกีฬาอะไรตลอดแล้วพอหยุดเล่นไปแล้วก็อายุด้วยมั้งอะไรไม่รู้แล้วก็กินของหวานด้วย
อ่า อืม
เออแม่งกลายมามันลงพุงทีเนี้ยเวลาจะถ่ายรูปจะเฮียอะไรเพิ่งเข้าใจคำนี้ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเรื่องรูปร่างหรือแม้กระทั่งแบบต้องเขมวต้องระวังต้องแบบมุมนี้หลบตรงนั้นถ่ายใหม่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่าหน้าข้างนี้สวยกว่าหน้าข้างนี้อะไรอย่างงี้
กูไม่เคยมีปัญหานั้นเลยเพราะกูก็ก็ไม่ซีเรียสก็ถ่ายไปพุงก็ไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า เออ จนใกล้ขึ้นเลขสามเท่านั้นแหละ
ใช่
<laughs> อ่ะ ตานอต
เอ่อสิ่งที่ไม่มั่นใจหน้าเบี้ยว
อ่า
ได้ไหม
ตังถูกต้องเออผมไปมีเรื่องหนึ่งที่ไม่เซลมากๆคือหน้าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแม่งไม่เท่ากันแล้วก็แบบปากแล้วฟันข้างในแม่งไม่เท่ากันอ่ะสังเกตคลิปหรือรูปภาพอย่างเงี้ยกูจะหันหน้าด้านนี้ซะบ่อยจะไม่ค่อยหันตรงๆเพราะว่าแบบปากมันเบี้ยวแล้วเราไม่ค่อยไม่ค่อยเซลอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเฮ้ยมึงคิดไปเองมันก็ใกล้เคียงแหละไม่ใช่เว้ยเคยไปปรึกษาหมออะไรเงี้ยต้องผ่าตัดกรามตอนนั้นแบบว่ายังเรียนมหาลัยอยู่ก็เลยแบบว่าไม่อยาก
อ่า เออ อืม
drop ไม่อยากอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบยังไม่ได้ไปทำอืมซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับคนในครอบครัวนะว่าแบบเรารู้ว่าคนในครอบครัวเราอ่ะมั่นใจไม่มั่นใจตัวเองในตรงไหนอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าตรงที่แบบว่าเอ้ยอย่างน้อยเขากล้าปรึกษาหรือเปล่าหรือว่าในการออกไปข้างนอกจะได้ไม่หักหน้ากันนึกออกป่ะแบบว่าคนอื่นจะมายุ่งวุ่นวายกับพุงพี่เราเราเราอาจจะแบบว่าช่วยช่วยปั่นไปเรื่องอื่นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยสมมุติไปถ่ายรูปแล้วแบบว่าเรากูไปยืนฝั่งขวาเฟรมที่ต้องหันด้านนี้อะไรเงี้ยเออ
เออ เออ อืม เออ เออ ก็เนี่ย สัมภาษณ์ทุกครั้งกูนั่งข้างนี้ทุกครั้งเออ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเออน่ะแต่พอพี่รู้ปุ๊บพี่ก็จะแบบว่าช่วยเหลือน้องได้อะไรเงี้ยอืมก็จะสำคัญที่พี่น้องควรจะรู้ว่าพี่น้องของเราเนี่ยไม่มั่นใจอะไรในตัวเองอะไรเงี้ยนะอืม
เออ อืม
สิ่งที่กลัวครับ
อืมสิ่งที่พี่นัทกลัว กลัวผีไหม ยังยังไม่ได้ตอบนะ <laughs> เผื่อแม่งเผื่อแม่งหลุดไงเผื่อเผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุด
ไอ้สัตว์มึงมึงเห็นหน้ากู
กลัวไม่เป็นที่สนใจอีกแล้วแน่ใช่ไหม
อ่า อ่ะถือว่าถูกตึงอ่าไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะว่าเคยเคยได้อยู่จุดที่มีคนรักเยอะๆหรือเปล่าตั้งแต่เมื่อก่อนเออจนตอนนี้แบบว่าไม่ไม่ค่อยมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออก็เลยก็เลยกลัวที่จะเสียตรงนั้นไปประมาณนั้น
อ่าเออ อืม อ่า อ่าเออตรงนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งที่สังเกตพี่ได้ว่าแบบเออเมื่อก่อนอาจจะเคยมีชื่อเสียงมากกว่านี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เออใช่ไหมแล้วพอแบบช่วงวัยช่วงมันปกติที่แบบว่า
เออเออปกติ
อ่าอาจจะเคยเป็นดาราตอนเด็กแล้วตอนโตก็อาจจะเลิกดังแล้วอะไรเงี้ยเออเป็นจุดข้ามผ่านที่จริงน้องก็เจออะไรอย่างนี้นะแบบว่าช่วงเพจพีแรกๆมันก็ดังกว่านี้ตอนนี้มันก็แบบว่าอาจจะซาลงอะไรเงี้ยอ่ะตาพี่นัท
เออ เออประมาณนั้น อืม เออ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยกูจะตอบอันนี้อยู่เหมือนกันแต่ใช้คนละคำบอกกลัวไม่ดัง
อ๋อแล้วจะตอบไหมตอบอันนี้ไหม
ก็คงเป็นคำคล้ายๆกันก็คือกลัวไม่มีชื่อเสียงนั่นแหละ
อ่า
อืม
แอดแอดนะฮะอ่าไม่ใช่นะถ้ามี
ผิดเหรอ กลัวกูไม่รักเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่มึง
<laughs>
ไม่ไม่ได้กลัวไม่ดังแต่คือหมายถึงว่าถ้าดังอ่ะมันก็ดีกว่ามันหาตังค์ได้อะไรเงี้ยไม่ดังไม่ได้มีชื่อเสียงแต่ถ้ามีเงินก็โอเคนี่หรอ
อืม
เออเออเออ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
น่าจะประมาณนั้น กลัวเจ็บมั้ง เออไม่ใช่เล่นคำนะ
อืมเจ็บภายใน
ไม่ไม่ใช่เล่นคำเจ็บภายในเจ็บจริงๆอ่ะเราลองนึกดูว่าสมมุติว่าเจออันตรายแบบตายไปเลยไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบว่าต้องแบบทุพพลภาพเจ็บแขนแขนขาดเลือดสาดอะไรเงี้ยไม่เอาหรือว่าแบบถามว่ากลัวสิงโตไหมเฮ้ยไม่ได้กลัวแต่กลัวสิงโตกัดอ่ะหรือกลัวผีไหมไม่กลัว
อ๋อ เออ อ่าอ่าอ่า แต่กลัวสิงโตกัดอ่า ไม่กลัวกลัวผีหลอก
ไม่กลัวผีหรอก
กลัวผีทำเราเจ็บ
เออแบบ
ทำให้ตกบันได
อ่ะอะไรอย่างนั้นแบบว่า
อ่า วัยรุ่น educate นี่หว่า
เออ เออคือ
<laughs> สอนในสอนอีกที
<laughs> คือผีมันก็คือเคยเป็นคนมาก่อน
เออ
ถ้าแม่งเป็นแค่ผีอ่ะแม่งคงแบบว่าเฮ้ยทำส่วนบุญให้เราหน่อยนะอะไรเงี้ยอ่าแต่มันจะมีคนที่นิสัยเหี้ยก็คือผีที่นิสัยเหี้ย
เออเออเออ เออ
เออมันก็คือผีที่แบบว่าอาจจะทำให้เราต้องตกบันไดหรือว่าอาจจะทำให้เราตกใจแล้วรถคว่ำอันเนี้ยเจ็บต่อร่างกายไม่ดีไม่เอาเนี่ยเออ
เออ เออเออ เออ อ่า
จุดอ่อนของแต่ละคนครับ
อืมจุดอ่อนจุดอ่อนของพี่นัทเนี่ยคือถ้าน็อตตอบอันนี้ไปอ่ะพี่นัทก็ตอบของน็อตได้
ใช่เหรอ
เออ
กูชอบเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้ไง
เอากูตอบแล้วกันภาษาอังกฤษ
อ่า
ถือเป็นจุดอ่อนไหมของพี่นัท
อ่อนอ่อนมากถ้าพูดถึงเวทีการทำงานการเรียนถูกต้องถูกต้อง
อ่ะยกมา อ่า
เออกูลืมยก
ซึ่งถ้าพี่อ่อนภาษาอังกฤษเนี่ยกูแม่งคือโคตรของโคตรอ่อนภาษาอังกฤษเลยเออครอบครัวเราแม่งเป็นอะไรนะแม่ก็ไม่เก่งอังกฤษนะพ่อนี่ได้อยู่นะแต่พ่อพ่อไม่ได้มา
อืม ไม่ได้มาสอนไม่ได้อะไร
เออพ่อไม่มาตั้งใจสอนอะไรอย่างนี้
เออ
เออแล้วก็มันเป็นเพราะอะไรวะที่ที่ทำให้เราอ่อนภาษาอังกฤษกัน
ไม่มัน อันนี้ถือว่านั่งคุยเลยคือกูเคยนั่งคิดตอนแรกอะดอกแรกก่อนเลยนะสมมติมึงไม่เก่งภาษาอังกฤษมึงโทษอะไร
อืม โทษที่ประเทศไม่ได้เป็นเมืองขึ้นมั้ง
กูดันไปเผลอดันคิดว่าแบบกูเรียนโรงเรียนวัดตอนเด็กอ่ะแต่พอมานึกดูดูจริงๆอ่ะแม่งมีเพื่อนที่แม่งเรียนเก่งไง
อ่า เพื่อนที่เก่ง อ่า
สุดท้ายคืออยู่ที่ตัวกูเองเปล่าวะ
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกซะทีเดียวคืออยู่ที่ตัวเราใช่ทุกเรื่องมันอยู่ที่ตัวเราเออแต่ว่าถ้าโครงสร้างแม่งไม่ดีอ่ะ
เออ อ่า
มันก็จะมีแค่บางคนที่เก่งนึกออกป่ะถ้าดับแรกสุดนะดับแรกสุดมันต้องเป็นอันนั้น
เออ ทำไมประเทศมันไม่เป็นเมืองขึ้นหรือว่าทำไมกูไม่เกิดเป็นคนอังกฤษอย่างนั้นเลยฮะ
เออใช่
โทษอย่างนั้นเลยนะ
อันนี้เอาฮานะคือไม่ได้บอกว่าประเทศต้องเป็นเมืองขึ้นนะแต่แค่แบบยกตัวอย่างเฉยๆว่าถ้าประเทศมัน
เออเออ หมายถึงว่าจะได้ภาษาเข้ามาเออ
เออหรือว่าถ้าประเทศมันมันใช้ภาษาหลักเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอาจจะถ้าขั้นต่อมาคือถ้าพ่อแม่พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิดก็จะพูดอังกฤษได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยขั้นต่อมาถ้าโรงเรียนดีก็จะพูดอังกฤษได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยขั้นต่อมาถ้าตัวเราตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเองเนี่ยเราก็จะได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เออก็เป็นคนอังกฤษ อ่า เออ ก็คือสุดท้าย
อืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับเราแหละมึงเกิดในประเทศอังกฤษแต่ทุกวันมึงทำไง
อืม เออ เออ
<laughs> มึงก็มึงก็พูดอังกฤษไม่ได้อะไรสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะเออเออเออ
<laughs> เออ อ่า
โอเคคำถามข้อสุดท้ายครับเหตุการณ์ที่ฉันทำให้เขาประทับใจ
อ่า มาเวซึ้งนะคำถามข้อสุดท้ายก็ซึ้งๆนิดนึง คือถ้าเป็นเรื่องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลืออะไรเงี้ย
เออ
คือกูแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เออก็เลยก็ก็เลยไม่รู้ไงเออตอบไม่มีก่อนแล้วกันไม่มีก็ไม่ผิดไม่มีก็ไม่แปลกอ่ะให้กูถูกก็ได้อ่ะ
ไม่ผิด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  ไอ้เหี้ย
<laughs> อยากได้คะแนนจัด
คือต้องบอกก่อนว่าเราโตมาในครอบครัวที่แบบทำอะไรกันเองเว้ย
แม่แม่ช่วยเยอะแต่อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องที่เราอยากให้ช่วย <laughs> คือแม่โคตรช่วยเลยนะแม่แม่แม่โคตรเต็มที่แต่แบบไปเต็มที่กับแบบว่าไปต่อแถวดูดวงให้
อ่ะช่วยช่วยช่วยเออ เออ อ่าอ่าอ่า
ไปต่อแถวทำบุญให้เรื่องเกี่ยวกับ
เออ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  คือช่วยเยอะช่วยเยอะเออ
เกี่ยวกับไสยศาสตร์อะแม่กูโคตรเด็ดของมงคลเงี้ยอะมึงมึงต้องกินไอ้ไอ้อะไรนะ
เออ เออของมงคล แล้วจะสอบติด
เออไอเขาเรียกอะไรบัวลอยสีแดงอะไรไม่รู้อะเออ
เออ ต้องเอากระดาษมาพาดหัวจากพื้นตอนเวลาตีสอง
เออ สิบ เออต้องแบบสี่ตีสองมึงก็ต้องตื่นมาอะไรเงี้ยมันดีต่อตัวมึงนะถ้ามึงมีฮวงจุ้ยที่ดีอะอะไร
เออเออ
เออ
อันนี้คือสิ่งที่เขาช่วยก็ดีแหละอ่า
อ่าแต่ไม่ได้จะเอา <laughs> สิ่งที่อยากได้จริงๆอ่ะอาจจะต้องแบบเออเก็บเงินซื้ออะไรเงี้ย MacBook หรือ
อืม
ชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเอออ่าฮะอ่ะประทับใจอ่ะย้อนกลับมาประทับใจ
เออเออเออ ประมาณนั้น ที่ว่าครอบครัวเราทำอะไรเองตลอดก็เลยเรื่องอะไรแบบให้อะไรแบบนั้นอ่ะเลยไม่ค่อยมีตั้งแต่เด็กๆมานี่เลยคิดนะว่าอาจจะต้องทำอะไรคล้ายกันหรือเปล่าเลยอาจจะมันจะช่วยเหลือกันได้ซึ่งก่อนหน้านี้กูทำงานประจำเป็นแบบเซลล์เป็นขายเป็น
อืม อ่า
marketing ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบอยู่ในส่วนของเพจของอะไรแบบนี้ซึ่งพอออกจากตรงนั้นมาก็ได้มามีส่วนร่วมเกี่ยวกับพวกเนี่ยเพจ
อ่า อ่า
Facebook เกี่ยวกับ YouTube มากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ขอคำปรึกษาใช้อะไรต่างๆ
อ่า อ๋อ
เออซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นเรื่องของความประทับใจในส่วนนี้นั่นหนึ่ง
อ๋อ
สองก็คือในหลายๆอย่างที่ทำเกี่ยวกับตรงเนี้ยก็คือเรื่องเดิมนี่แหละคือบางทีก็เป็นการช่วยแชร์
อ่าฮะ
ช่วยแท็กชื่อในคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งทักไลน์อ่ะมาแนะนำว่าเฮ้ยลองไปคอมเมนต์อันนี้สิไปทำอันนี้สิเพื่อให้แบบเผื่อคนจะได้เห็นเผื่อคนแบบว่าดูในคลิปเนี้ยแล้วเครดิตมันอยู่ข้างหลังคลิปอ่ะแล้วแบบไม่คุณไม่ได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
อ่า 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 อ่า
ก็จะได้ไปดูที่คอมเมนต์ได้
อ่าเป็นเป็นเรื่องประทับใจในยุคปัจจุบันนะฮะ
อะไรแบบนี้ เออใช่จะบอกว่าเป็นในปัจจุบัน
เออ เพราะก่อนหน้านั้นกูไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
<laughs> เอออ่ะทีนี้ตาพี่นัทต้องตอบ
ตอนนี้เท่าที่คิดได้เลยก็คือตอนที่ไม่รู้จะเรียกประประทับใจหรือเปล่าแต่ว่าถ้ากูไม่ทำอันนี้มึงไม่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็คือตอนที่ไปเล่นน้ำที่ทะเล
อ่า
อยู่ในห่วงยางใหญ่ๆสีดำโง่ๆที่แม่งมีคำเขียนเฮียอะไรไม่รู้ชื่อร้านลุงแดงอะไรสักอย่างแล้วก็ลงไปในน้ำ
อ่า อ่า
แล้วก็เล่นด้วยกันนี่แหละแต่มึงเสือกบรุดลงไป
อ่า
แต่ภายใต้ทะเลเลยแล้วกูก็เลยยอมสละไอ้ที่ห่วงยางเนี้ยบรุดลงไปหามึง เอาตัวมึงขึ้นมา
อ่า ตอนนั้นนี
เฮีย่
โอ้โหเออเออเออ
จริงเหรอถูกด้วยเย็ดเข้
เวลาเราจะคุยว่าแบบเอ้ยคนเนี้ยมีบุญคุณอะไรต่อเราอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงพี่ชายอ่ะเหตุการณ์เนี้ยแม่งจะแวบมาเรื่องแรกว่าแบบเฮ้ยเคยช่วยชีวิตกูตอนเด็กเพราะตอนนั้นน่ะ
อ่า
ในหัวกูคือแบบกูตายแน่ตายแน่ๆเออทุกอย่างแม่งมันสีน้ำตาลแบบคือน้ำทะเลเหี้ยๆแบบสีน้ำตาลแบบเละๆแล้วแบบ
จริงเหรอมึงคิดเลยเหรอตอนนั้น เออ
อะไรเงี้ยไอจุดอ่อนอีกข้อนึงที่น็อตบอกว่ามีสองข้อ
ว่ายน้ำ
อีกข้อนึงคือว่ายน้ำไม่เป็นตั้งแต่ตอนนั้นจนวันนี้ก็คือแบบฝังใจคือแบบว่ายน้ำฝึกยังไงก็ทำไม่ได้แบบเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้จำพี่ได้ช่วยจากการจมน้ำเออ
ซึ่งกูว่ายเป็นตั้งแต่อนุบาล
เออ
อืม
ซึ่งโรงเรียนอ่ะเมื่อก่อนเลยโรงเรียนเอกชนอ่ะมันมันจะมีสอนว่ายน้ำ
ใช่ <laughs> มันสอนว่ายน้ำเป็นวิชาเลยเฮีย
โรงเรียนกูก็มีโรงเรียนกูก็มีสอนว่ายน้ำเอกชนเหมือนกันตอนอนุบาลอ่ะ
เออ เอ้ยมึงก็เรียนกับชนตอนอนุบาลนี่หว่าเออ
ใช่ ทำตัวแบบแกล้งทำเป็นดำน้ำอ่ะจมูกอยู่เนี้ยน้ำอยู่เนี้ย
ไอ้เฮียก็คือมึงไม่ทำจริงๆเหรอก็มึงไม่ทำเองไอ้เฮีย
คือแบบ เออใช่ เป็นเออเป็นเด็กเหี้ยคือแบบอันนี้คืออยู่อยู่ในจุดที่แบบว่าต้องพึ่งตัวเองแล้วอ่ะคือสภาพแวดล้อมมันช่วยมึงแล้วอ่ะโครงสร้างมันดีแล้ว
<laughs> เออ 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 <laughs>
มึงเหี้ยเอง เออเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกตอนหัวต้นคลิปว่าการที่คนเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะเคยเปิดใจหรือว่าเคยรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงอะแต่ละเรื่องที่คุยกันอย่างเงี้ยบางเรื่องก็รู้บางเรื่องที่ไม่รู้หรืออย่างเรื่องที่ประทับใจเนี่ยเขาก็แค่คิดไว้ในใจว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม อืม
โดยที่หารู้ไม่เลยว่าเอ้ยเชี่ยน้องแม่งประทับใจกับเราเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยหรืออย่างเรื่องที่พี่นัทพูดว่าประทับใจที่แบบน็อตแท็กไปบอกว่าหรือหรือไลน์ไปบอกเราส่วนตัวเราแค่คิดว่าเฮ้ยมันเป็น
อ่า เออเออ ก็แค่บอกเอง
เออมันเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่อง common sense ที่กูทำกับเพจอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำพี่เออพี่ก็ไปคิดว่าแบบเฮ้ยมันมันเป็นแบบเรื่องที่น่าประทับใจอะไรเงี้ย
เออ เออ
เห็นป่าวว่าเรื่องธรรมดาของแต่ละคนไอ้นี่ก็แค่แบบว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วแล้วช่วยน้องขึ้นมาทุกเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดาของเราแต่ว่าคนที่เขารับสารไปกับเราเนี่ยเขาอาจจะประทับใจหรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่พอใจหรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่รู้แล้วต้องการจะรู้แต่เราไม่เคยได้คุยกันไม่เคยได้ลองเปิดใจกันนะเออเออเพราะฉะนั้นถ้าใครมีพี่น้องเนี่ยก็อยากจะให้ลองไปถามคำถามเปิดใจอะไรแบบนี้ดูนะมันเข้าใจแหละว่ารู้สึกสนิทกันแหละรู้สึกว่าเอออยู่ด้วยกันแต่หลายเรื่องเราก็ไม่รู้นะแม้แต่กระทั่งว่าชอบกินอะไรเนี่ย
เออ เออ อืม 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 อืม
กูไม่รู้ว่าพี่ชอบกินอะไรแล้วกูจะซื้ออะไรไปฝากพี่วะอะไรเงี้ยนึกออกปะเออนะแล้วก็อันเนี้ยเป็น
อืม
อี พี หนึ่งนะ
อืม
เออมันมีแบบนี้สอง อี พี แต่ว่าอยู่คนละช่องนะ
อืม
โยนอีกคลิปนึงเนี่ยจะอยู่ในช่องของพี่ชายนะ
เออ
มันชื่อช่องอะไรครับ
ช่องว่าเล่นใหญ่
ซึ่งถ้าใครชอบคลิปพี่น้องลองเปิดใจรู้จักกันดีแค่ไหนแบบคลิปนี้นะครับก็
อืม
ฝากไปดูและ subscribe ช่องพี่นัทด้วยแต่ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวกับพี่น้องคุยกันเนี่ยเออก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเพราะว่าไอ้เหี้ยคลิปก่อนนี่แม่งกระแสดีมากเลยนะการบังคับรักในสายเลือดอ่ะอันนั้นก็แค่บ่นๆนะแต่แม่งแบบไอ้เหี้ยแปลว่าแม่งมีคู่พี่น้องที่แบบ
อ่า อืม เออ เออ อ่า ที่เป็นแบบนี้หลายคน
เออเจอประสบการณ์แบบนี้กันเยอะนะก็ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับพี่น้องคอมเมนต์บอกไว้หน่อยหรือว่าเออถ้าใครชอบคลิปนี้ในช่องบ้านกูเองนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย
ฝากไปดูช่องพี่ชายด้วย